ตอนที่ สาม ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี กันมาบ้างแล้ว ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเศรษฐกิจที่มีกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป้าหมายของ เอ อี ซี คือการส่งเสริมให้อาเซียนเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน ซึ่งประกอบด้วย ห้า ด้านสำคัญได้แก่ ด้านแรก การเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเสรี อาเซียนได้ลงนามความตกลงว่าด้วยการค้าสินค้าของอาเซียน หรือ ASEAN Trade in Goods Agreement หรือ เอ ที ไอ จี เอ ว่าด้วยอัตราภาษีที่เท่าเทียมกันสำหรับเขตการค้าเสรีอาเซียน การลดภาษี ปัจจุบันอาเซียน หก ประเทศ ได้ลดภาษีขาเข้าของสินค้าทั้งหมดลงเหลือร้อยละศูนย์แล้ว เหลืออีก สี่ ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ได้ลดภาษีสินค้าอยู่ที่ระดับร้อยละ ศูนย์ถึงห้า และจะลดภาษีนำเข้าทั้งหมดเหลือร้อยละศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หากยังไม่พร้อม สามารถยืดหยุ่นได้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การที่จะได้รับสิทธิพิเศษลดภาษีศุลกากรขาเข้า สินค้าจะต้องผลิตได้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้าตามที่อาเซียนได้ตกลงกันไว้ ตัวอย่างการลดภาษี เช่น ก่อนเปิดทำการค้าเสรีอาเซียน เมื่อเราซื้อสินค้า สินค้าที่เราซื้อมานั้นจะมีภาษีบวกเพิ่มมากับสินค้า แต่เมื่อเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียน จะเป็นการยกเลิกอัตราภาษี ทำให้เราสามารถซื้อสินค้าในอัตราที่ถูกลง หรือซื้อสินค้าได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง โดยอุตสาหกรรมหลักๆของแต่ละประเทศในอาเซียนจะมีดังนี้ บรูไน มีน้ำมันเป็นอุตสาหกรรมหลัก กัมพูชา มีธุรกิจสิ่งทอ อินโดนีเซีย มีถ่านหิน ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆได้ ลาว มีลักษณะเด่นในเรื่องของการทำเหมืองแร่ มาเลเซียถนัดในการทำอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า พม่า มีป่าไม้มาก ทำให้อุตสาหกรรมหลักจะเกี่ยวข้องกับป่าไม้ ฟิลิปปินส์ อุตสาหกรรมหลักคือการผลิตเครื่องจักร สิงคโปร์ อุตสาหกรรมหลักได้แก่การค้าปลีกคอมพิวเตอร์ ไทย อุตสาหกรรมหลักคือการเกษตร และเวียดนาม อุตสาหกรรมหลักจะเป็นการส่งออกอาหารทะเล ด้านที่สอง การเคลื่อนย้ายบริการอย่างเสรี การเปิดเสรีการค้าในอาเซียน เอ เอฟ เอ เอส หรือ ASEAN Framework Agreement on Service ซึ่งกำหนดกฎและกติกาตามองค์การการค้าโลกเกือบทั้งหมด แบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรก เป็นข้อจำกัดในการเข้าสู่ตลาด โดยการยกเลิกการกำหนดสาขาธุรกิจให้สิทธิสำหรับประเทศเจ้าบ้านเท่านั้น กลุ่มที่ สอง เป็นข้อจำกัดที่ขัดกับหลักการปฏิบัติกับคนต่างชาติ กำหนดให้ต่างชาติถือหุ้นได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาเซียนได้จัดทำข้อตกลงเกี่ยวกับคุณสมบัติวิชาชีพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเสรีการค้าบริการ โดยปัจจุบันมีการลงนาม แปด สาขาอาชีพได้แก่ แพทย์ ทันตแพทย์ นักบัญชี วิศวกร พยาบาล สถาปนิก นักสำรวจ และบุคลากรด้านการท่องเที่ยว การเคลื่อนย้ายบุคลากรในอาเซียน สำหรับประเทศไทย จะอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายบุคลากรได้ สอง ประเภทเท่านั้น คือ Business Visitor ซึ่งหมายถึงบุคคลธรรมดาที่จะเข้ามาพำนักในไทยด้วยวัตถุประสงค์ด้านประชุมหรือติดต่อธุรกิจ จะอนุญาตให้พำนักได้ในขั้นต้นไม่เกิน เก้าสิบ วัน และอาจจะขยายระยะเวลาได้รวมไม่เกิน หนึ่ง ปี Intra-Corporate Transfer ผู้โอนย้ายระหว่างบริษัทในเครือระดับผู้บริหาร ผู้จัดการ หรือผู้เชี่ยวชาญ โดยบุคคลนั้นจะต้องได้รับการจ้างโดยบริษัทดังกล่าวนอกประเทศไทย มาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และต้องผ่านเงื่อนไขความจำเป็นด้านการจัดการของกรมการจัดหางาน อนุญาตไม่เกิน หนึ่ง ปี และขยายระยะเวลาได้ สาม ครั้ง ด้านที่ สาม การเคลื่อนย้ายการลงทุนอย่างเสรี เป็นความร่วมมือด้านการลงทุนของอาเซียน อยู่ภายใต้กรอบความตกลงการลงทุนของอาเซียน ASEAN Investment Area หรือ เอ ไอ เอ มีบริการที่เกี่ยวเนื่องกัน ห้า ภาค ดังนี้ ภาคการผลิต เกษตร ประมง ป่าไม้ และเหมืองแร่ การเปิดเสรีการลงทุนไม่ได้หมายความถึงการเปิดให้นักลงทุนอาเซียนเข้ามาลงทุนได้อย่างเสรี แต่เป็นการเปิดเสรีแบบมีเงื่อนไขและมีความยืดหยุ่น โดยมีข้อยกเว้นชั่วคราว และรายการอ่อนไหวของประเทศสมาชิก รายการยกเว้นชั่วคราวจะต้องถูกยกเลิกในเวลาที่ตกลงกัน ซึ่งจะเปิดเสรีให้แก่นักลงทุน ทั้งก่อนลงทุนและหลังลงทุน โดยมีการส่งเสริมการคุ้มครองการลงทุนสำหรับนักลงทุน ทั้งนี้เพื่อประกอบกับอัตราภาษีนำเข้าที่ลดลงจาก อัฟตา จึงอาจจะใช้เป็นฐานการผลิตสินค้า เพื่อขยายตลาดทั้งในอาเซียนและนอกอาเซียน ด้านที่ สี่ การเคลื่อนย้ายเงินทุนอย่างเสรี การรวมตัวของตลาดเงินและตลาดทุนในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเป้าหมายให้กับการบริหารการจัดการระบบการเคลื่อนย้ายเงินทุนที่เสรียิ่งขึ้น และมีตลาดทุนที่เชื่อมโยงระหว่างกัน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ การค้า การลงทุน และการเคลื่อนย้ายเงินทุนในภูมิภาคให้เพิ่มขึ้น โดยแผนงานการเงินของอาเซียน การเปิดเสรีการค้าบริการด้านการเงิน โดยมีแนวทางและหลักการเป็นไปตามหลักการของ เอ อี ซี Blueprint ที่ให้แต่ละประเทศสมาชิกในอาเซียน ทยอยเปิดเสรีการค้าบริการด้านการเงิน โดยมีแผนงานการรวมกลุ่มทางการเงินของอาเซียน อาร์ ไอ เอ Fin โดยแบ่งออกเป็นสองระยะคือ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การเปิดเสรีภาคการเงินและเงินทุนเคลื่อนย้ายเป็นอีกเรื่องที่อ่อนไหว และนักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจมาก โดยเปิดเสรีสี่ด้านเพื่อเชื่อมระบบชำระเงิน ด้านที่หนึ่ง ด้านระบบชำระเงิน ด้านที่สอง การเปิดเสรีเงินทุน ด้านที่สาม ระบบการให้บริการทางการเงิน ด้านที่สี่ การเปิดเสรีของตลาดทุน และด้านสุดท้ายคือ ความร่วมมือในด้านต่างๆ การก้าวไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไม่ได้มีเพียง การเปิดเสรีการค้าสินค้า การค้าบริการ และการลงทุนเท่านั้น แต่เพื่อให้การรวมกลุ่มเศรษฐกิจให้มีความเข้มแข็ง และยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของอาเซียน ยังมีความร่วมมือในด้านต่างๆ เช่น ความร่วมมือด้านเกษตรและป่าไม้ ความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ความร่วมมือด้านสถิติของอาเซียน การรวมกลุ่มสาขาการบิน และการรวมกลุ่มสาขาท่องเที่ยว ประโยชน์ที่ไทยจะได้รับจากการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาชนมีโอกาสเลือกซื้อและใช้บริการที่มีคุณภาพ เกษตรกร ในฐานะผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าเกษตร สามารถส่งออกสินค้าเกษตรได้มากขึ้น มีโอกาสสร้างเครือข่ายการผลิตในอาเซียน นักธุรกิจในฐานะผู้ผลิต ผู้ส่งออก ผู้นำเข้า นักลงทุนและบุคลากรวิชาชีพ มีโอกาสเข้าถึงตลาดกว้างขึ้น และสามารถขยายการค้าและบริการได้ง่ายขึ้น